Vlad and Niki.
ขอโทษนะคะฮัลโหลฮัลโหล หิวจังเลยมีอะไรให้กินบ้าง อ้าวดีจ้า เอาไหนดีอ่ะขอไข่ค่ะ
ได้ฮะ
แล้วก็ขนมปังนะอ๋อแล้วก็กาแฟถ้วยหนึ่ง
โอเคฮะ
ขอบใจจ้า
นี่ตื่นได้แล้ว อะไรอ่ะอ้าวออเดอร์มาแล้วเนี่ยโอเคจ้า โอเคเลย อ๋อ นี่ฮะ
ขอบใจจ้า
อ๋อแล้วก็ไข่สินะได้เลย อ้าวไข่หมดแล้วอ่ะ
ใครโทรมาล่ะเนี่ย ฮัลโหล
สวัสดีค่ะสบายดีนะ
สบายดีกำลังกินพิซซ่าอยู่ทำไมอ่ะ
หนูจะไปซื้อไข่ที่ไหนอะ
เธอจะต้องไปหาไก่ไง
ไก่เหรออ๋อจริงด้วย นี่คริสเธอจะต้องไปซื้อไข่ได้เลย ไก่จ้าไก่ไก่อยู่ไหน ไก่ อยู่ในนี้เปล่า หวัดดีไก่ขอซื้อไข่หน่อยนะ ขอบใจมากนะ นี่ฉันเอาไข่มาแล้วให้ขอบใจนะ
อ้าว ใครโทรมาอีกล่ะฮัลโหล
แล้วจะทอดไข่ยังไงคะ
เธอก็ทอดไข่ในกระทะยังไงแล้ว
โอเคค่ะ ได้แล้วนะ
โอ้ยน่ากินจังเลยขอบใจนะโห ร้อนน่าดูอะ อร่อยจัง เฮ้ยขอบใจนะ อ้าวร้านนี้ทำอาหารเนี่ยอร่อยมากขอบใจนะแต่ว่าฉันยังหิวอยู่เลยฉันเอาอะไรให้กินหน่อยได้มะ
ได้ฮะ อะไรเหรอคือลูกค้ายังหิวอยู่เลยได้เลย เดี๋ยวเราจะใส่ผงนัวลงไป ใช่ เฮ้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเอามาเสริมนะครับ
อ๋อ
นี่ฮะ
สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ อร่อยมากๆอ่ะเฮ้ยแต่ว่าฉันอยากกินครัวซองอะมีไหม ให้ระวังนะ
นี่ฉันอยากจะได้ครัวซองแล้วก็กาแฟยักษ์ยักษ์อ่ะเดี๋ยวเราจะทำครัวซองฮะโธ่นมหมดแล้วอ่ะ
กินตั้งนานไม่หมดสักที อะไรกันล่ะเนี่ยฮัลโหล
ต้องไปซื้อนมที่ไหนคะ
ไปที่ฟาร์มวัวยังไงแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ ป้าไปได้แล้ว วัว วัวอยู่ไหนอ่ะ แล้วก็ใส่นม
โอ้ อะไรกันเนี่ยว้าวนี่มันครัวซองอะไรกันย้ายใหญ่ <laughs> อะคนซะหน่อย อร่อยจัง ขอบคุณมากเลยนะอร่อยสุดๆไปเลย
โอเคฮะได้เวลาเก็บตังค์แล้ว
โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยต้องทำไงเนี่ย
ก็สั่งเยอะก็ต้องจ่ายเยอะละครับ
แต่ว่าจะไม่มีเงินขนาดนั้นนี่นา
ถ้าอย่างนั้นก็ไปล้างจานเลยครับ
โอเค
อ้าว พังแล้ว
เชิญค่ะขายบ้านค่ะขายบ้านโอ้ สวัสดีค่ะ
ผมอยากได้บ้านใหม่ครับ
ได้ค่ะเชิญทางนี้ได้เลยนะคะ เลือกได้เลยนะคะเข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยสิคะเข้ามา ชอบไหมคะ
ไม่
หลังต่อไปค่ะ
ไม่
ไม่รู้แล้วอะ อ๋อฉันมีบ้านเด็ดอยู่หลังหนึ่งจะมาเสนอชะดาน
เจ๋ง ไม่มีเงินน่ะ
ขอโทษด้วยนะไม่มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะคะ
โอ้ คาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่ สวัสดีค่ะสวัสดีครับขอซูชิค่ะซูชิเหรอได้เลย ซูชิมาแล้วครับ งำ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  ซูชิพร้อมเสิร์ฟแล้ว ขอบคุณค่ะ bye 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 ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอคิดก่อนนะ เอาอะไรดีอ่ะ อ๋อ พิซซ่าหนึ่งถาดค่ะ โอเคครับ โอ้ พาสต้า มะเขือเทศ บาคาลี
Okay.
เดี๋ยว พร้อมแล้ว พิซซ่าพร้อมแล้วโอ้ ขอบคุณนะ bye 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 ฉันหิวแล้ว สวัสดีค่ะ ขอสั่งอาหารหน่อยได้ไหมคะ ได้ครับ สั่งอะไรดีนะ อ๋อมิลเชคไหม หรือว่าไอศครีม หรือว่าเบอร์เกอร์มิลเชคหนึ่งแก้วค่ะ
ขอดี
ชะดาน ฮะว่างเปล่าอ๋อ นึกออกแล้ว นม โอเค โอ้
Okay.
ใส่สตรอเบอรี่ มิลเชคเสร็จแล้วครับ ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย 1 2 3สวัสดีครับ
1 2ค่ะ ซื้อได้แล้วล่ะค่ะ บ้านเนี้ยบ้านของคุณแล้วนะจ๊ะ
เย้
อย่ายอมแพ้ทำตามความฝันต่อไปนะจ๊ะ